อื
อืม
ม ครับ
อยากรู้จักว่าคนเป็นหั่นเป็นนี่รักษาได้บ่รักษาษาบ่ได้อยู่ที่ใบไผ่
อืม
อันนี้บ่เป็นหยังเนาะสุขภาพแข็งแรงอยู่
มันบ่เป็นหยังค่ะ ยัง ยังคือเก่าอยู่ฮะถ้าตามปกติเฮาเด็ดใบไผ่นี่ เห็นบ่เฮาตัดใบไผ่ก็ตามแสงแจ๊ดนี่ ขาดปอดเลี้ยวมาทันใดใบบ่สีเฮาวับเข้า
อื
อันนี้มื้อเจ้าเด็ดมาก็ยังคือเก่า
ม เฮิงเติบแล้วเดะนี่ ห้า
เออ
นาทีแล้วเดะนี่
อ่า ถือว่าไม่มีอะไรนะ
ครับผม
แต่ถ้าว่าคนที่มันสิเจ็บเป็นรุ่นไปเมื่อหน้า เด็ดใบไผ่ย่างมาบางเทื่อนี่เด็ดจากหั่นบ่ฮอดค่อยดีโอ้ยมันก็หำเข้าในนี้แล้วแหละ
อืม
อืม
อื
มันก็หำปั๊บเข้าแล้วแหละ
ม
อืม
ห้าบางอันมันสิม้วนเข้าเลยบัดนี้
อื
ม้วนเฮาก็ได้พี่ออกคือเดียวกับว่าใบจากค่ะ
ม อ๋อครับ อะ
นี่แหละ
สิได้
การ
สิบรรลุธรรมอยู่บ่ครับอาจารย์ผม
ไป
ผม
โอ้ย ถ้าเจ้าปฏิบัติไปไปใส่มันสิบ่บรรลุ
ผมตั้งใจสิบ่เกิด เว้ากับแม่ออกแล้ว เพิ่นนี่ก็อยาก อยากให้บรรลุนำกัน อ่า พ้อกันชาติสุดท้ายซะ ว่าให้เราเล็งใส่กันซะ บ่อยากให้
มันมันมันบ่ได้เกิดดอกบัดนี้ฮะ
ทั้งสองเนาะ
อืมบัดนี้เจ้าถามปุ๊บมันบอก
ครับ
ถ้าว่ามันถ้าว่ามันจะถูกตามที่เราถามเนี่ยบัดนี้เห็นบ่นี่เริ่มแล้วนี่
เริ่มงอเข้า
เริ่มงอเข้าแล้ว
เริ่มงอเข้า
แปลว่าสำเร็จผลในการปรารถนาแบบนี้
อืม โอ้ ส
อ๋
อธิษฐาน
าธุ
อค่ะ
เพราะว่า
สาธุ
ย้อนหยังถ้าเฮาถามแล้ว ถ้าว่ามันถูกมันก็สิฮุบเข้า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 
อืม
อืม
แต่ถ้าว่าคำถามใดที่ว่าบ่ถูกเขาเอิ้นว่าเสี่ยงทายได้นี่
ครับผม
อืม
อืม
มันก็สิอยู่ทรงเก่า
ไม่ถูกจะอยู่ทรงเก่า
อ่า
อืม อ๋อ
อยู่ทรงเก่า
บัดนี้ถ้าคนยามเขาเจ็บเป็นหั่นเป็นนี่ กระดูกหักกระดูกแตกเขาอยากจอดอยากเป่า ถ้าไปเด็ดใบไผ่มา ถ้าอยากเคี่ยวแบบนี้นะบอกไว้แล้วบ่ต้องเป่าบ่ต้องจอดบ่มีดี
อื ม
ถ้าไปเด็ดย่างมาปุ๊บเหี่ยวปั๊บแล้วโอ้ยหิเผาเป้ารถเป่าวันนี้มือสองสามมือย่างได้
อืม
อ๋อ
อืม ผมอธิษฐานว่าอยากสำเร็จปฏิสัมภิทาญาณ หากให้บรรลุธรรมได้ และขอเป็นชาติสุดท้าย
อืม
ชีวิตนี้ก็ขอเกิดมาเพื่อประเทศชาติพระศาสนา หากมัน เฮาอยู่ในเพศฆราวาสนะครับอาจารย์
ฆราวาสก็ปฏิบัติเอา มันได้
อื
มันสิเป็นหยัง
ม
ค่ะ
เพิ่นนี่สิมาเป็นผอ.อยู่ดงหมากไฟนี่ อีกกี่ปีเกษียณ
แปด ปีค่ะ
อาครับ
อีกแปดปีโอ้สักเกษียณอยู่หั่นล่ะเสียเจ้านะ
อ๋อ ค่ะ สิได้ขึ้นตำแหน่งอยู่เนาะค่ะ
อืม
ตอนนี้เป็นต้น
เพิ่นว่า
ผอ.
คือมันมีสามแบบ
ต้น
ต้น กลาง สูงอะนะ
ต้น กลาง สูง
และอยากมาเป็นอัน มาอยู่ แล้วก็มันก็สิปรับตำแหน่งอะนะ
อืม
ผมก็เลยอยากให้เพิ่น
ตำแหน่งเกษียณอยู่ตำแหน่งสูงบ่
ค่ะ
ครับ
ขึ้นฮอด
อืม
อั่น รองปลัด
ตำแหน่ง
ปลัดอยู่บ่คะ
หือ
ขึ้นฮอดรองปลัดปลัด
คือเทศบาลมันสิมีปลัด หรือ
สูงสุดจะเป็นปลัดค่ะ
อ๋อตอนนี้เฮ็ดงานอยู่
ตอนนี้เป็น ผอ. ค่ะ
เป็นผอ.อยู่ดงหมาก เอ่อ สิมาดงหมากไฟนี่แหละครับ
ผอ. กองสาธารณสุข
อยู่อั่น
แล้ว แล้วก็ต้องสอบขึ้นเป็น
อ่า
ตอนนี้อยู่ท่าอุเทนเนี่ย
สูงกว่า
อ่า
สิมาวันที่
ผอ.
แต่แต่มาเฮ็ดงานอยู่อบตแม่นบ่
หนึ่ง
อยู่เทศบาล
อยู่
โอ้
ตำบล
เทศบาล
เทศบาล
ดงมะไฟค่ะ
เทศบาลหนองมะไฟเอาถามมาเบิ่งดูอยาก
จะได้เกษียณแค่ ผอ. หรือสูงกว่า ผอ. อยู่คะ ตอนเกษียณ เป็นรองปลัดได้ไหมคะ?
คือว่าเป็นปลัดเองโลด
อ๋อ เป็นปลัดก็ได้แล้วค่ะ
โอ้ หากอยู่บ่อนเก่า <chuckles>
เออได้ได้อยู่วังเก่าหั่นนะ
คือผมมันแก่แล้วก็บ่มีไผดูแล บางทีผมก็ป่วยวูบวาบอะนะ
บ่อยากไกลกันค่ะ
ได้แต่ว่านี่เนาะได้อยู่แต่ว่าเป็นปลัดนี่
อืม สาธุ
ก่อนเกษียณ
อืม
ปัญหาอุปสรรคเด้
สาธุ
บ่ บ่มากมายปานใดแล้ว ว่า
ปัญหาอุปสรรคบ่
ในสถานที่ทำงาน
ในที่ทำงานใหม่
โอ
มีคนรั้กมีคน
ยบ่เป็นหยังสถานที่ทำงานใหม่เจ้าอย่าลืมเด้อที่เอาให้นะมหาอำนาจฮะ
ดูแลเนาะค่ะ ค่ะ
อืม แหวนพี่รอด
ติดตลอด ติดตัวตลอด
อืม
ถ้าถ้าบ่อยากใส่นิ้วก็ให้ใส่กระเป๋า
ค่ะ
อืม
ยามมันจวนตัวขึ้นมาเนี่ยเจ้าลองใส่เพราะว่ามีผู้หนึ่งที่เคยได้เป็นนายหน้าเป็นนายหน้าอันไม่ยังหาซื้อดินหรือหยังนี่
อ๋อครับ
นายหน้าที่ดินขายที่ดิน
ที่ที่เขาติดป้ายเราว่าย่างเข้าไป คือในเจ้านี่นะเห็นหน้ากันโอ้ใจทอดบ่เป็นตาต่อรองได้แล้วว่าหน้าดำคล้ำเครียด
อืม
บ่เป็นตาสิต่อรองราคาได้
อืม
อืม
คิดได้โอ้มีแหวนว่าซั่นเราละลบออกมาลดสวมแหวนปั๊บใส่นิ้วแล้วว่าอธิษฐานสาธุให้ราคาต่อรองได้ง่ายแน่เด้อซื้อที่ดินย่างเข้าไปปุ๊บบ่ทันได้ถามเจ้าแนวเจ้าแล้วถามซื้อไหมที่ดิน ถ้าจะซื้อไม่ต้องต่อรองราคาลดลงเลยสามล้าน
บ่ทันได้เว้า
บ่ได้ว่ายากเลยบ่ได้ขอต่อเราลดลงให้เองเลยสามล้านก็เอาแล้วก็แล้วเลยเบิ่งเสียหน้าตาหน้าดำคล้ำเครียดแล้วโอ้บ่ไหวเลยนั่นแหละเขาเรียกว่าเวลามันจวนตัวน่ะมันก็พอได้อยู่
<chuckles> อ๋อ อืม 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 โดย อืม ตอนนี้น่ะอยากได้อยู่ ก็ธรรมดาเนาะ ฆราวาสก็ต้องอยากรวย พอรวยแล้วมันได้ช่วย
ได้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 เกษียณฮอดตำแหน่งสูง
อืม
อ๋อ
อืม สาธุ
สูงหั่นน่ะ
สูงสุดของเทศบาล
อืม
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 ฝ่ายประจำ
พู้นล่ะได้เป็นฮอดปลัดปลัดซ้ำเกษียณนะ
อืม
นะเกษียณปลัดเก่าดอกเอ้ยเงินเดือนสูง
อืม
อย่างน้อยก็ได้รักษาการนั้น
รค
นายกพุ่นเด้
อ๋อค่ะ
อปลัดน่ะ นายกผู้อยู่ก็ได้ซ้ำได้เป็นปลัดซ้ำได้
รคตอนนายกอยู่
ครับ
เป็นนายกอีกพุ่นเด้อ
ครับ
ปฏิบัตินายก ปฏิบัติหน้าที่นายก
อืม
เว้ากันว่าพอเกษียณแล้วก็สิพากันเข้าวัดเข้าวาปฏิบัติธรรมกรรมฐานไปทั้งสอง หัก
อืม
บวช บวชใจเอาหั้นนะ คืออายุละ
อันนี้ก็แต่ก่อนค่อยขึ้นพุ่นกับพ่อประเวศแล้วขึ้นไปสวดมนต์นำไปปฏิบัติอยู่พุ่น
อื ม ครับ
เพราะแต่ก่อนนาเราสวนยางเรามันอยู่ไกลเด้เนาะเราขึ้นไปสวนยางแล้วก็เลยขึ้นไป
ค่ะ
อืม ครับ
ค่อยขึ้นนอนพุ่น
พอประเวศนี้ อั่น เรียนสมาธิด้วยกันค่ะ อยู่ที่วัดนาเวง
อืม
เพิ่นเป็นประธานบ่
ที่สกล อยู่รุ่นเดียวกันเป็นนักศึกษาเหมือนกันเนี่ยค่ะ
อืม อืม
นักศึกษาสมาธิ
นักเรา เราย่างได้ย่างใส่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 
อื ม
อืม
หลัดขึ้น
อืม ผมจะได้ไปรักษา คนเจ็บไข้ได้ป่วยบ่นะ <laughs> ผม ผมตัดสินใจลงเรียนหมอเหยาได้
อืม
คือผมไปคุยอยู่กับพวกกรุงเทพศาสตราจารย์ เขาเอาผมเนี่ยไปตรวจพลัง
อืม
เขาว่าร้อยคะแนนน่ะเก้าสิบเจ็ด เจ้าไปซังคือพลังหลายแต่ผมฝึกกรรมฐานผมว่า แต่เขาจะเราว่าวิชาพวกนี้เนี่ยเป็นควอนตัมฟิสิกส์ เป็นวิทยาศาสตร์ชั้นสูง
จักสูงบ่สูงแล้วขนาดเขา
อ่า <laughs>
เขาค่อยนะเป็นเป็นอยู่เพชรบุรีแต่ค่อยน่ะเป้าค่อยนั่งเป้าอยู่แต่วัดไปได้
อืม
อยู่แต่พูดนี่
ก็ดีอยู่ <chuckles>
ค่อยบอกว่าถ้าว่าแผลผ่าตัดมันมันมันตอนนั้นน่ะเพิ่นบอกว่าหมอจะให้นอนอีกอยู่อีกห้าวันบ่ไหวแล้วว่าคืนละสี่ห้าหมื่นแล้วว่าโรงพยาบาลเอกชนื
อ ม
ค่อยว่าอีกสามมื้อเจ้าได้เมือมันไม่ได้กลับหรอกพ่อแผลผมไม่แห้งแล้วค่อยบอกว่าสามมือแผลเจ้าแห้งเจ้าได้เมือนอนแน่นอน
อืม
บัดหาหมอมาตรวจว่าง่ายๆภายในสามมื้อนั้นแผลแห้งสนิทจะจะตกสะเก็ดพุ่นล่ะหมอเขาเอากลับบ้านได้ทั้งๆที่หมอเขาจะให้อยู่อีกห้าหกวันครับว่า
อืม อืม อืมแต่อาจารย์ทำพิธีอยู่พี่
อืม
อืมค่อยน่ะเป้าให้อยู่แต่พี่เจ้านอนอยู่แต่พุ้น
คาถาหยัง
นะ
สอนให้ละแม่
เขาเรียกว่ามนต์มนต์ไซ
ใส่
อืม
อัน หลวงปู่รุ่น ของหลวงปู่รุ่นบ่
มนต์ไซนี่จะเป็นของอาจารย์เทียม
อาจารย์เทียม
อืม
คนทางใดนอบ่
คนบ้านเฮา
อ๋อ
แต่ไปดังอยู่ที่จอไอร้องนราธิวาสื
อ ม อยู่ภาคใต้พุ่น
อ่าอยู่ท่าพนมนานเจ้าฮู้จักอยู่ครูสมรักบ่ท่าพนมสมรักแขนขาดแต่ก่อนนะ
เอ่อ บ่ บ่ บ่แน่ใจ บ่แน่ใจ
บ่ อยู่วัดท่าพนมเราแขนละขาดอันนั้นก็ลงคลองดีเลย
อืม
ลองคลองเดียวกับเขาว่าลองคลองเดียวกับจันเทียมแพจันเทียมนะ
อืม
ให้คิดว่าเราไปอยู่นราธิวาสเราอยู่จนอิสลามกราบเราได้
อืม
เรียนของเรานี้รู้ว่าอิสลามผู้นี้ครับผู้นั้นนะอีกหมู่เขานะเป็นพุทธแม่นบ่แต่ผู้นี้เป็นอิสลามแต่เฮือนอยู่ใกล้กันนั่นนี่นะเราเราว่าฝากเรียนให้ผู้นั้นเด้อผู้นับถือพุทธนะเพราะอิสลามมันไม่คนนั้นมันตอนแรกมันบ่นั่นอยู่แล้วมันก็แค่เอาอยู่เพราะว่ามันเป็นหมู่กัน
อ่า เอาไปฝากเขา
อ่าแต่ว่ามันก็ใส่ถุงเสื้อไว้มันนั่งกินข้าวตอนแรงนี่ครับว่าปืนมายิงนี่จนซ่องเห็นฮอดคนหากบ่ถึกคนนั่งกินข้าวเต็กมันบ่ถูกเมื่อคนมายิงจนเท่ากินข้าวอิ่มหลังจากนั้นมันว่าหมอนั้นบ่ให้เลยหมู่มันเก็บ
อืม
<laughs>
ไว้เลยอิสลามอยู่จนอิสลามกราบเราได้
อืม แต่สำหรับ
จันเทียมนะลาก็เดินธุดงค์ย่างไปเรื่อยๆจนฮอดพุ่นละฮอดนราธิวาส
ยาวบ่ครับคาถาไสนี่ <chuckles> มนต์ไสนี่นะ
ฮะ
ยาวบ่
บ่ยากหกคำ
โอ้ หกคำนะ
อืม
อืม เว้าละแม่ <laughs>
เอา นี่ ถ้ามนต์ไซนะมันสิมีอยู่ครับว่าไซยันโต โตยันไซ ไซยันติ ติยันไซ ไซโตยัน ยันโตไซ แค่นี้คาถานะ
อัน
คนที่เป็นนี่ต้องบอกซะก่อนได้ว่าเป็นอยู่ไส
อ่า
อืม
อืมสมมุติว่าเป็น
บอกจุดก่อน
อ่า เป็นอยู่ แข้งขวากับขวา
อืม
อ่าบอก
แข้งซ้ายกับว่าซ้ายเป็นไหล่เป็นศอกเป็นท่าน
บอกให้ตรง
อ
เป็นนี่
ื
ปุ๊บ
ม
สิใส่ได้เฉพาะเวลาตอนอาบน้ำ
ตอน ตอนเขาอาบน้ำ
ตอนเฮาสิอาบน้ำ
จั่ง จั่งท่อง
จังรักษา
เพราะเขาต้องตักน้ำใส่ขันมาปุ๊บจงกระถานี้ใส่และยังเทใส่กระโตพระเจ้า
อ๋อ
ถ้าเขาเป็นอยู่แขนเขาก็ตักน้ำตัวนั้นแหละพดแขน
โอ้
อ๋อ
เขา
โดยโดย โดยโดย
เข้าใจ
โดย โดยเข้าใจแล้ว
อืม ถ้าว่าเป็นอยู่นี่เขาก็ตักโคตรนี่สะก้อนแล้วยังอาบขันต่อไป
อืม ได้จัก จัก รักษาได้จักเทื่อผู้หนึ่งนะ หรือ
ก็เฮาเป้ามือหนึ่งสองมือมากัดอันนั้นแหละ
โอ้ โดย โดย
เป็นพวกงูสวกสวัสดเป็นอันพวกลองกอกลองแก้วนี่
อืม อืม
อันนี้มัดแต่เป้า
โอ้ ครับ เออ แปลกเนาะ ครับ อัน อาจารย์เรียนกับมนุษย์ แต่ผมนี่เรียนกับ ปู่พันทองหั่นละแต่ว่าปู่พันทองเพิ่นมาเข้าเทียมปู่บุญมา
อืม อืม
ปู่บุญมาตายแล้ว
อันนี้จักจารเทียมเพิ่นเรียนมาจากไสแล้ว เพิ่นสอนให้ก็เอานำเพิ่นไว้
เออกับเป็น อ่า ของอื่นเด้อาจารย์เรียนหยังไว้แหน่นอกจากคาถาไสแล้ว
ฮอดพุ่นแล้ว บ่ได้เรียนออนไลน์ เอาแค่สองสามโอ้ยซ้ำนี้ก็เหลือเฟือ
ส่ำนี้ก็หลายแล้ว <laughs> เมื่อยแล้ว
เออ
<laughs> เมื่อยแล้ว
การเรียนเอาเวนพี่รอดเรียนเรียนเอามวลใส่หั่น
อา อ๋อ ครับ
ครับ
อืม
อใจป้องเพิ่นหั่นแล้วก็ยาแหละ
แล้วนี่ สิได้ มีพวก ผู้ดูแลบ้านเมือง เว้าง่ายๆ พวกอัน ผู้มียศใหญ่
อืม
มีตำแหน่งใหญ่ สิได้ช่วยเหลือเขาบ่ ช่วยเหลือหมายถึงเราช่วยประเทศชาติหั้นนะ ถ้าเขาได้ตำแหน่งแล้วเขาก็ดูแลบ้านเมืองหั้นนะ เว้าง่ายได้ ได้หาป้องหาแป๋วช่วยเขาหั้นนะ
อืม
สิได้ส่ำนั้นบ่ผม
ได้ได้ได้เป็นที่ปรึกษาเขาอยู่ดอก
ที่ปรึกษาอืม
อืม
เดี๋ยวเขาฮักแรกมาปรึกษา
อืม
ได้เป็นเขาที่ปรึกษา
ก็ อ่า หาก หากโดยตำแหน่งแล้วผม ผม ผมบ่อยาก บ่อยากรับ
เออ
มันคิ ม
บ่อยากรับแต่มันหักได้ได้มันได้เหตุใด
<laughs> อา
มันถึงขั้นนั้นแล้วมันต้องได้ช่วยได้
อืม อืม อัน
เพราะทางออกเปลวมันอยู่แต่หมู่เจ้าหัน
อ๋อ ครับ อาจารย์ อาจารย์ผู้ใดในดูแลผมอยู่เดี๋ยวนี้นะ
หึ
อาจารย์ที่เพิ่นครูบาอาจารย์นะ ผู้ใดเนี่ย ที่ดูแล ลางเทื่อผม
อาจารย์
ครับ
โอ้ยหลายโพดของเจ้าฮะ
อืม
ผู้ดูแลฮะ
อืม
ไผกับอาจารย์ และการเนี่ยเนี่ยถ้าว่าไผเป็นหลักบ่มีไผเป็นหลักเพราะเป็นหลักผู้อ่านของอาจารย์เจ้าอยู่หั่นน่ะ
อ๋อ ผู้นั้นก็มาช่วย ผู้นี้ก็มาช่วย
เออ มันละบ่มีบ่มีว่าตัวเป็นหนึ่งตัวนี้เป็นสองเด้อนะ
เออ โดย ๆ ๆ อืม
ตัวนี้แล้วนี่ผู้นั่งรับผู้กำลังมาฮอดนี่แหละ
อ๋อ
ยามจำพรรษาแล้วบ่ยอม
อยากจะ อ่า ขาย เพราะว่าจะ ตัวเองน่ะจะไม่ได้ไปทำนาต่อ สืบต่อกับอาชีพของพ่อแม่
อืม
แต่ว่าเพื่อนให้มา
อืม
แล้วก็ถามเพื่อนแล้วว่าขายได้ไหม เพราะว่าจะเอามาสืบต่อ อั่น ดำเนินชีวิต
สองตายายนี่แหละ
ของสองคนนี้ค่ะอาจจะไป
ลูกก็บ่มีหั้นนะ
ค่ะอาจจะไปทำบุญ อาจจะไป อ่า
ใช้ได้จน จนสิตายนี่นะครับ
ดำเนินงานก่อน ก่อนเสียชีวิตเนี่ยค่ะได้อยู่บ่คะ
เข็นขายผัดย้านราคา อั่น ต่ำหลายก็บ่อยากขายช่วงนี้หั้นนะครับ คืออยากให้มันได้ราคาแหน่หั้นนะ
สิได้ขายได้อยู่บ่คะ ได้ขายอยู่
<chuckles>
อ่าจะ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 ขายเท่าไหร่
อืมที่คิดไว้น่ะ
ครับ
อั่น ทางบ้านเพิ่นบอกว่าไร่หนึ่งน่ะประมาณ ห้าแสน ก็เลยว่า เออ มันคือราคาต่ำ ก็เลยยังไม่อยากขายตอนนี้ อยากได้สักประมาณ
อ่าถ้าจะจะ
ถ้าไร่ละล้านพอ พอจะ จะอันนี้อยู่ค่ะ
อ่าถ้าถ้าถ้าได้ไร่ละล้านนะ
ค่ะ
มันกี่ไร่
มี สี่ ไร่ค่ะ ตอนนี้ สี่ ไร่กว่า
สี่ไร่กว่าจะเป็นสี่ล้านกว่าใช่ไหม
ค่ะ
สี่ล้านกว่า
ประมาณได้สักห้าล้าน นี่ก็จะ
ห้าล้านใช่ไหมถ้าตีไปห้าล้านเนาะ
ค่ะ อยากสะดวกค่ะ
ห้าล้าน
ถ้าตี ห้าล้านจะได้ไหมคะ
เดี๋ยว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 เป็นหยังยามมันบ่ได้บ่
คือย้านมันน้อยหลายก็ <chuckles> เพราะ
อ่าเป็นมรดกของพ่อแม่ที่จริง
คือมันเป็น ของมูลน่ะนะครับ
ยัน
มันมูล ไม่อยากขาย
ยัน
บ่อยากขาย
แต่ว่า ดูแล้วตัวเองจะไม่ได้ไปทำนา
แต่ถ้าจำเป็นต้องขายก็ต้อง
นั่นละคิดคิดว่ากลัวไม่ถึงห้าล้านใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
อืมจะจะได้ห้าล้านกันเอาไปยากเสีย
โอ้ โอ้
เฮ็ดจั่งใดครับพระอาจารย์ <chuckles>
เป็นอะไรคะ
เมื่อเมื่อนี้เมื่อนี้ถ้าเจ้าจะขายไวย่ามันขึ้นราคาไว
ค่ะ
เออเจ้าต้องหาเงินไว้ก่อน
ค่ะ
สองร้อยยี่สิบสองบาท
ครับ
สอง
สองสองสอง
สอง
อืม
เอา เอาไว้เฮ็ดแนวใด
อ๋อตีสองไร่
ไป
หนึ่ง สอง
ที่ดินเลยที่ดิน
โรย
นาเฮาพู้น
ไปนา
อ่า
ครับ
เจ้าเอ๋ยเขาจะเปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนจอมแล้วได้
อืม
อืม
เปลี่ยนเจ้าเป็นจอม
เออค่อยสิเปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนจอมนะ
โดย
เปลี่ยนเจ้า
ผู้ใดมาซื้อให้ได้ให้ได้ขายได้
โอ้
อืม
อันนี้คือค่อยปั่นให้ก่อนโลด
เออ ซื้อก่อน
โอ้แบ่ง แบ่งให้แล้ว
แบ่งให้เลย
อ๋อ
มาถ้าค่อยขายได้ให้ค่อยขายได้อีกมาห้าล้านปุ๊บนี่หายังแบ่งให้อีก
เออ
อ๋อ
อันอยู่อันกินเหล้าไหไก่โตเตรียม
มัดจำไว้ก่อน
เพิ่นอยากเฮ็ดอะไรก็แล้วแต่เพิ่นเฮาให้ไปละสองร้อยยี่สิบสองบาทนี่เงินเงินหลายล้านละเข้าฮะซ้ำนั้นฮะ
ไว้ให้ อา อ๋อ
อืม
อยากได้
มันฮักมีผู้มาซื้อให้เจ้าบ่ได้นะ
สาธุ แล้วเงิน
แล้วก็สิบ่มีผู้โตอีก
ค่ะ เงินเอาไว้ไหนคะ ที่ว่า สองสอง
ว่าน
สองหว่าน
บ่ได้ว่านขุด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 แล้วก็
โอ้ฝัง
ฟัง
ฝังฝังอยู่ในดินที่เฮาจะขายนั่นเลย
อ๋อ
มุมไหนก็ได้ ขุดมุมไหนก็ได้
มุมไหนก็ได้
บอกเจ้าที่ซื้อเนาะปั่น
อืม
ปั่นมูล
ปันให้เพื่อนก่อน
ปั่นให้เพิ่นก่อน
ปั่นเออ
สอง สองสอง
อา ครับ ๆๆอืม
ขายได้แล้วเอาไปให้อีกเท่าไรคะ?
เออขายได้แล้ววันนี้ก็เฮาเฮาก็บอกว่าเฮาขายได้ห้าล้านแม่นบ่
แล้วแต่ <chuckles>
ค่ะ
เฮาก็แบ่งให้เราแล้วคนครึ่งหนึงก็สองร้อยห้าสิบก็พอ
อ๋อ
ครับ อา อืม
ขายได้ห้าล้านเฮาก็บอกว่านี่เด้อสองล้านห้า
อา อา
อือฮึ
แบ่งให้ลดละครึ่งหนึงเฮ้ยก็สองร้อยห้าสิบนึง
อืม ครับ
ค่ะ
คือเว้านำ
วันนี้แบ่งแบ่งเสร็จสรรพเรียบร้อยเจ้าสมมติว่าฝังดินให้จื้อได้
พูดเอา อา
ให้จื้อไว้สี่มือห้ามือพาดไปเจ้ายังไปควัด
อะฮะ
เงินตัวน่ะ
ค่ะ
แล้วบอกเพิ่น
ดีค่ะ
เอาอีมีพี่มันละได้อยู่ได้ใช้แล้วเนาะไปบัดนี้ลูกสิพาไปเอาบุญเอาเงินสองร้อยยี่สิบสองบาทไปเฮ็ดบุญวัดใดก็ได้บาดนี้
ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
อ๋อ อือฮึ
เงินเพิ่นหั้นล่ะอา
ได้ขายก็เงินเพิ่นน่ะล่ะพาเพิ่นไปเฮ็ดบุญบัดนี้
อืม
ตอนแรกเขาปั่นให้ล่ะบัดนี้เฮาสามมื้อสี่มื้อ
พาเพื่อนไปเฮ็ดบุญ
อืม
เฮาก็ยังไปควัดไปพาเพิ่นไปเฮ็ดบุญไปเฮ็ดบุญวัดใดก็ได้แล้วร้อยบาทนี้ไปเอาบุญเอาทานนำลูกเด้อ
โดย อืม อื
อันนี้เงินเจ้าเด้อนี่
ม อืม
พาไปเฮ็ดบุญเด้อ
อา
แล้วบัดหาขายได้
ครับเอามาแบ่งให้เขา
ตามความประสงค์ปุ๊บ มาแบ่งให้สองล้านห้าตามเว้าบัดนี้ได้สี่มื้อห้ามื้อพาดไปเอาสองร้อยห้าสิบไปเฮ็ดบุญ
ไปเฮ็ดบุญอีก
เออ
อืม
เหมือนเดิม
แล้วก็สิ้นสุดล่ะฮะ
อา
สาธุ
ของผม
จะขายส่ำนั้นฮะ
สมปรารถนาทุกประการ
ของผมมีอยู่บ้านดงน้อย
<chuckles>
สี่ ไร่คือกัน
ดงน้อยได้ดงน้อยดอนพัฒนา
ครับ ของลูกเจ๊กเซ็งแบ่งกันน่ะ คนหนึ่งได้อยู่ประมาณ
นะได้ได้ได้ดินอยู่บ้านดงน้อยนำบ่
สี่ไร่ เพิ่นเอาให้ หากผมบ่ได้ไปเยี่ยมน่ะ สามสิบ ปีแล้ว
มันอยู่วังใดของบ้านดงน้อยเลยวัดขึ้น
อ่า เลยหมู่บ้านดอนพัฒนาเนาะ
โอ้
เลยไปแล้วอยู่ซ้ายมือดอก
โอ้เลยบ้านบ้านขึ้นไปทางบ้านดอนพ้นทาง
ขึ้น ขึ้นสิไปทางดงหลวงจากจากบ้านดอน
เออทางขึ้นไปทาง จากบ้านดอนโอ้
สวนเจ๊กเซ็งเขาว่านั่นน่ะ
บ้านดอน
หลายของผมอยู่ทางในพู้นดอก แต่ก็ให้ลูกหลาน เอาสู่ไปปลูกกกไม้ไว้ไป ถ้ามันใหญ่แล้วเราก็ปันกัน สู่กับ สู่อยากได้เท่าใดกูก็เอา
ส่วน ส่วนมากก็ขึ้นไปพุ่นก็ช่วงมึงเงาะออกเท่านั้นละ ไปหาซื้อเงาะบันดอนมากิน
อืม
<laughs> ผมบ่ได้ ผมปลูกแต่กก ให้เขาปลูกกกไม้กกตอก ผมก็ว่า เอ๊ เราสิไปเฮ็ดหยัง ใจหนึ่งผมยังอยากคิดเฮ็ดเป็นสำนักสงฆ์พู้นใด <chuckles> พัด คิดสิไปอยู่ อยู่วัดอยู่วาบัดนี้ ผัด มันต้องเป็นเจ้าของแก้วแนวใดเนาะ
อืม
ว้า จั่งใดน้อ ก็เลยยังบ่ตัดสินใจ สิให้ลูกให้หลานไปให้แบ่งให้มันคนละแปลงสองแปลงซะบ่ หรือสิให้ลูกชายบ่ มันผัดบ่มาอยู่ มัน
อืม
ขมูลเขาก็หลายอยู่ทางนั้น
แม่น
ก็เลยจักยังคิดบ่ออกเลยผมน่ะ ผมสิไปทางใดยังตอบบ่ได้เลยเดี๋ยวนี้
เอาละอยู่หั่นละก่อน
เอาไว้ซะก่อนเนาะ ถึงมื้อมันซะก่อน
อืม
มันยังบ่ทันถึง แถวเฮ็ดสำนักฤาษีไว้บ่วะ
ถ้าเห็นสำนักฤาษีก็ได้อยู่
มันก็บ่มีผู้ใดไปอยู่ ผมก็อยู่สกลพู้นน่ะนะ
เออ
มันต้องมีคนครัวคนหยังซั้นดอก เออ ก็ผมก็บ่อยากอยู่ประจำปานใด เลาะไปดีกว่า เลาะไปเข้าถ้ำนั่นออกถ้ำนี่ไปแนวนั้นหั้นนะครับ ก็เลยยังตัดสินใจบ่ได้ สิขาย
ไปแล้วมื้อวานนี่ขึ้นไปพักถ้ำพระ
ครับ อ๋อ ว่าตั้ง ตั้งใจอยู่กับพระครูบวรคุยกันแล้วผัดบ่ได้ไปจักที อ๋อ
ถ้าเจ้า ถ้าเจ้าคร้านย่างเจ้าก็ให้ อั่น ให้